ดีใจดีใจที่สุดค่ะ ดีใจมากๆ คุ้มค่าค่ะ คุ้มค่าก็จะบอกว่า สิ่งใดเกิดขึ้นแล้ว สิ่งนั้นดีเสมอค่ะ ท่านผู้พิพากษาที่ ให้ความเป็นธรรม แล้วก็ได้ดูพยานหลักฐานสืบทุกอย่างแล้วว่าเราก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแล้ววันนี้ก็เป็นผู้บริสุทธิ์ค่ะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณขอบคุณที่ ยังมีตาชั่งแห่งความยุติธรรมค่ะ ก็ก็ดีใจมากค่ะ ก็ดีใจมากก็ก็ที่ไม่ได้ออกมาพูดอะไรเลย หรือไปรายการหรืออะไรที่ไหนเลย เพราะว่าเรารอวันนี้ที่ที่เป็นบทพิสูจน์ของชีวิต จริง ๆ ค่ะ ก็ขอบคุณขอบคุณทนายพี่จิ้งแล้วก็น้องเฟิร์นทนายอมรนะคะ แล้วก็น้องเฟิร์นที่ ที่สู้กันมาสู้ด้วยพยานหลักฐานเอกสารทุกอย่างใบเตยต้องบอกเลยว่าทนายใบเตยเก่งมาก ๆ ขอบคุณทางศาลอาญาค่ะ ขอบคุณผู้พิพากษาที่ให้ความเป็นธรรมกับ ตัวใบเตย แล้วก็ทุกๆ คนมาก ๆ เลย